ส่องความสำคัญแม่หญิงแพรจีน พรหมลิขิต เรียกได้ว่าแค่ซีนเปิดตัวสั้นๆ ก็เรียกเสียงฮือฮาจากคนดูได้เป็นอย่างดีเลยแหละค่ะสำหรับซีนเปิดตัวแม่หญิงแพรจีน ในละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตทางช่องสาม รับบทโดยนักแสดงสาวดาวรุ่งน้ำฟ้าธัญพัฒน์ ภัทรธีรชัยเจริญ เพราะสวยเหมือนลอยมา จนหลายคนจับตาเลยว่าจะเป็นใครมาและมีผลยังไงกับเนื้อเรื่องบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวละครนี้มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องไม่น้อยเลย โดยเฉพาะเรื่องของความรักของพุตานและพ่อฤทธิ์ เพราะเป็นลูกสาวของออกยาโกษาธิบดี หรือจีนและคุณหญิงผ่อง ซึ่งเป็นหญิงสาวผู้งดงามราวรูปปั้นกระเบื้องเคลือบ ที่ทั้งพ่อและแม่หวังให้เป็นคู่ครองของพ่อฤทธิ์ และหมายมั่นปั้นมือดันให้ลูกสาวสุดชีวิต ให้ได้แต่งงานกับพ่อฤทธิ์ด้วย เอาเป็นว่าความรักของพ่อฤทธิ์และแม่พุตานจะต้องผ่านด่านอะไรไปบ้างนั้นก็ต้องมารอลุ้นกัน เพราะไม่ใช่แค่แม่หญิงแพรจีนเท่านั้น แต่ตัวละครแม่กลิ่นเองก็หมายปองพ่อฤทธิ์เหมือนกัน แหมเป็นหนุ่มเนื้อหอมจริงๆค่ะพระเอกของเรา